ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่างแรกก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ แพรวค่ะ นางสาวนุชวราขันเงินค่ะ เป็นนิสิตชั้นปีที่ 3 นะคะ จากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Gen Green นะคะ แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยนะคะกับ character ของลุคนะคะ ที่เราจะเห็นกันทั่วกรุงเทพเลยหรือว่าบนสินค้าแบรนด์ดังนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกับผู้สร้างนะคะที่อยู่เบื้องหลัง character นั้นนะคะ ขอต้อนรับนะคะ คุณเบนซ์ปริญญานะคะ หรือว่า BENZILLA นะคะ ศิลปิน street art และ pop art ระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะคะ วันนี้หนูก็มีคำถามเล็กๆน้อยๆอยากจะมาถามพี่เบนซ์นะคะคำถามแรกเลย อยากจะย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของพี่เบนซ์นะคะ อะไรคือปัญหาหรือว่า passion ส่วนตัวของพี่เบนซ์เองที่เป็นพลังให้พี่เบนซ์เนี่ยลุกขึ้นมาทำงานศิลปะอย่างจริงจังเลย แล้วก็อะไรคือสิ่งที่ทำให้ passion นั้นเนี่ยยั่งยืนมาจนถึงทุกวันนี้โดยที่ไม่ได้หมดไฟไปก่อนค่ะ
มันเริ่มจากว่าเจอสิ่งที่ชอบแล้วก็อยู่กับสิ่งที่ชอบนานจนแน่ใจว่าชอบจริง ก็คือการวาดรูปการ์ตูนลงในสมุดเรียนที่เราแอบวาดในห้องเรียน <laughs> มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันสนุกอ่ะมันสนุกในการทำมันไปเรื่อยๆพอมันผ่านช่วงเวลาหนึ่งไปสมมติสัก ปีหนึ่งเราก็จะเริ่ม ค่อยๆแน่ใจแล้วว่าเราชอบมันมากแค่ไหน แล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ
แล้วมันมีช่วงหมด passion บ้างไหมคะแบบว่าวาดไปแล้วเบื่อแล้วไม่อยากวาดแล้ว
มี เรื่อยๆครับมันเอียนมันเหนื่อยด้วยบางทีมันเหมือนเหนื่อยแล้วมันก็ตัน ก็เหมือนคนทั่วไปแหละครับก็วิธีก็ ดูหนังฟังเพลงทั่วไป คือ อย่าไปคิดถึงมันอะ
ในฐานะที่เป็นพี่เบนนะคะที่ไม่ใช่BENZILLA เนี่ยกว่าจะมาถึงจุดที่อยู่ได้ด้วยอาชีพศิลปิน street art ในไทยอะค่ะมันยากแค่ไหนแล้วพี่เบนคิดว่าวงการศิลปะของศิลปะไทยในตอนนี้มันยั่งยืนพอที่จะสนับสนุนให้ศิลปินรุ่นใหม่ๆเนี่ยเติบโตแล้วก็อยู่รอดได้แล้วหรือยังคะ
ถ้าจะเป็นอาชีพเลยก็ยังไม่ง่ายเท่าไหร่ครับยังเป็นช่วง ตั้งไข่ของอุตสาหกรรมนี้อยู่ในของ generation นี้ครับยังใหม่ ก็ต้องการผู้สนับสนุนมากกว่านี้แต่ว่าระหว่างนี้ถ้า อยากให้มีความมั่นคงมากขึ้นก็อาจจะทำงานอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยได้เพื่อมั่นคงหน่อยแล้วก็เราจะได้ไม่ เอางานศิลปะเรามากลายมาเป็น เราต้องปรับตัวเพื่อเอามาให้คนชอบอ่ะคือเราควรจะมีความมั่นคงทางความรู้สึกก่อน เราค่อยสร้างงาน ก็ทำอย่างนี้ได้นี่คือวิธีที่เราใช้แต่ถ้าใครแบบว่าอยากทำเลยก็ มีแต่ต้องสู้ไปแหละครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้าใจมันในวันหนึ่งอาจจะต้องช้าหน่อยแต่ว่าคุ้มค่าแน่นอน
ในฐานะที่ตอนนี้ค่ะพี่เบนซ์เนี่ยมีชื่อเสียงแล้ว พี่เบนซ์มองว่าความรับผิดชอบของตัวเองในฐานะที่เป็นศิลปินที่มีคนฟังอะค่ะเปลี่ยนไปไหมหรือว่าพี่เบนซ์คิดว่าศิลปินเนี่ยจำเป็นต้องใช้เสียงของตัวเองเพื่อพูดเรื่องปัญหาสังคมหรือว่าสิ่งแวดล้อมอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
คือพอเราทำอะไรแล้วคนก็จะเห็นหลายคนเงี้ยมันก็จะ มีทั้ง การกระทำที่ดีเขาอาจจะทำตามรวมถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมด้วย ก็ต้องระวังเรื่องนี้ว่า อาจจะมีคนเข้าใจผิด
อืม
แล้วก็ทำอะไรที่มันไม่ดีออกไปอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบแหละ ของทุกอาชีพที่คนเห็นในวงกว้างขึ้น
อืม อืม
ก็อันนี้ก็ถ้าในกรณีส่วนตัวก็เช่นแบบ ทำงานมีความเป็นมืออาชีพไหมรับผิดชอบแค่ไหนอะไรเงี้ยเรื่องพื้นฐาน ถ้าเราทำแล้วมันดีแล้วมัน
อืม
work คนเขาก็จะมีความรู้สึกว่าทำสิ่งนี้มันดี อาจจะทำตามครับ
อืม ถ้ามองไปในอนาคตไกลๆอะค่ะพี่เบนคิดว่าอยากให้คนจดจำว่า ปริญญาหรือว่าพี่เบนปริญญาเนี่ยค่ะได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันยั่งยืนทิ้งไว้ให้กับวงการศิลปะหรือว่าทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้บ้างค่ะนอกเหนือจากผลงานที่มันสวยงาม
อยากเป็นหลักฐานของการมีอยู่ของคนที่พยายามจะทำอะไร ที่เชื่อแล้วก็ไม่เลิกไปง่ายๆว่ามันทำได้นะ
อืม อืม
มันมีที่ให้เราแหละแต่เราอาจจะต้องอดทนหน่อย
หลังจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนาะทั้งเรื่องตัวตนสังคมแล้วก็การอยู่รอดในศิลปการอยู่รอดของศิลปินเนี่ยในนิยามของพี่เบนซ์เองอะค่ะศิลปะที่ยั่งยืนที่มันแท้จริงไม่ใช่แค่ตัวผลงานที่อยู่ทนแต่คือศิลปะที่สร้างผลกระทบที่ยั่งยืนนะคะต่อผู้คนหรือว่าต่อโลกเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงล่ะคะ
มันจะเปลี่ยนไปตามวัยของเราด้วยนะแต่ถ้าเป็นตอนนี้ก็จะบอกว่างานที่มันมีผลกระทบต่อความคิดในคนในวงกว้าง มันจะมีผลในการขับเคลื่อนสังคมแล้วกันในการจะบอกว่า สิ่งอะไรเกิดขึ้นอยู่บนโลกเราอะไรเงี้ยผ่านงานศิลปะเพราะว่างานศิลปะมันเหมือนเป็นการ บันทึกหลักฐานบางอย่างของความเป็นไปอ่ะ
อืม
ทั้งจะเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือสิ่งที่เกิดขึ้นสภาพสังคมก็ได้ แต่ว่ามันก็จะถูกยืนยันว่ามันเกิดขึ้น
อืมสุดท้ายนี้อะค่ะอยากให้พี่เบนได้ฝากผลงานหรือว่าช่องทางการติดตามไว้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ก็เข้าไปดูเล่นๆได้ใน Instagram ครับ BENZILLA แล้วก็มี underscore 2อัน
อืม
หรือถ้าเอาแบบไม่งานเลยก็ TikTok นี่แหละ
อืม
TikTok ก็ชื่อเดียวกัน underscore 4อัน
ได้ค่ะค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ